กระทิง หรือ เมย เป็นสัตว์เท้ากีบอยู่ในวงศ์ตระกูลเดียวกับควายป่าและวัวแดง มีรูปร่างใหญ่โตล่ำสัน ขนสีน้ำตาลเข้มจนถึงดำ ขาทั้งสี่สีขาวเหมือนใส่ถุงเท้า มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย หน้าผากเป็นโหนกสีเหลืองอ่อน หลังคอเป็นโหนกสูง เกิดจากส่วนของกระดูกสันหลังที่ยื่นยาวออกไป ตัวผู้จะใหญ่กว่าและหนักกว่าตัวเมียราว 25% กระทิงมีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยฝูงหนึ่งจะมีสมาชิกตั้งแต่ 2 ถึง 60 ตัว ฝูงกระทิงจะเดินหากินสลับไปกับการนอนหลับพักผ่อนตลอดทั้งวัน และมักหากินอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากนัก เนื่องจากอดน้ำไม่เก่ง กระทิงสามารถอาศัยอยู่ได้ในหลากหลายสภาพป่า ทั้งป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง และป่าดิบเขา ปัจจุบันในประเทศไทยกระทิงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากถูกคุกคามพื้นที่หากินและถูกล่าจากมนุษย์ จึงทำให้จำนวนกระทิงนั้นลดลงเรื่อยๆ